I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake us.
You can talk about your
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี ขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับที่ ติดตามกันมา ก็สองปีสามปีละก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับช่องครูโด่ง Coin เราก็เน้นย้ำเน้นเตือนพูดกันอยู่เสมอนะครับช่องครูโด่ง Coin ไม่ได้เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อแต่ประการใดนะครับ ครูโด่งจะทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก แล้วก็จะแนะนำนะครับว่าเออเฮ้ยเหรียญแบบนี้ใครเจอให้เก็บเหรียญแบบนี้ จะออกมาเมื่อไหร่เหรียญแบบนี้ใกล้ที่จะออกมาแล้วนะธนบัตรแบบนี้จะออกมาแล้วนะ เจอถ้ามีกำลังก็ให้ไปเก็บครูโด่งก็จะทำคอนเทนต์ในมุมมองแบบนี้แหละเพราะว่าของเรา ของครูโด่งนะครับทุกวันนี้ยังเป็นนักสะสมอยู่นะครับยังมีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรอยู่ ยังไม่ได้มีความสุขกับการซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจ ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ หนึ่งบาทอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับต้องบอกว่าเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้อีตอนที่ครูโด่งยังไม่มีครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อนะครับแล้วก็ช่วงที่รับซื้อมาก็ได้มาอยู่ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สอง เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับคงจะไม่ให้เป็นการเสียเวลามากมายหรอกโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด นี่ครับผมเดี๋ยวลองเข้ามาดูคร่าวๆกันก่อนถามว่าถ้าเกิดใครมีแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี คิว อาร์ Code ทิ้งเอาไว้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูด้วยหรือถ้าเกิดใครมีแล้วยังไม่อยากขายเราก็ไม่ว่ากันอย่างที่บอกนะครับครูโด่งก็ซื้อมาเพื่อใช้ในการเก็บสะสมยังไม่ได้ซื้อมาเพื่อเอามาขายนะครับซื้อมาก็มาส่องดูเหมือนกับคนที่ชอบส่องพระแหละเออเฮ้ย แบบนี้มีตำหนิแบบนี้อะไรแบบนี้ ก็เราก็จะศึกษาประมาณนี้แหละ โอเคเนาะทีนี้สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ครูโด่งบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งได้มาเป็นเหรียญที่สองแล้วและ ถ้าใครมีต้องการขายต้องการจะจำหน่ายก็สามารถติดต่อมาได้ เดี๋ยวมาดูการออกแบบดีไซน์ของเหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งพัน กว่าล้านเหรียญโอ้โห เยอะมากนะครับ หนึ่งพัน กว่าล้านเหรียญนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ เหรียญนี้ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับส่วนด้าน หลังของเหรียญก็จะเป็นนี่ครับผม วัดพระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญนี้ การออกแบบดีไซน์อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญพระเศียรกลับเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญ แบบนี้ก็จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับเห็นไหมครับ นี่พระเศียรกลับนี่ นี่คือเหรียญพระเศียรกลับนะครับแต่มีอีกหลายคนยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ว่า เหรียญผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนก็มีเยอะเดี๋ยวลองมาดูนะครับเดี๋ยวลองมาดูนี่คือเหรียญที่ครูโด่งได้มาเป็นเหรียญที่สองแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เช่นเดียวกันขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญเช่นเดียวกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับสำหรับเหรียญนี้ผ่านการใช้ ด้านหน้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นเดียวกันแต่เหรียญนี้ความพิเศษของเหรียญนี้อยู่ที่ดูให้ดีนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรง เห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนี่ครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งก็ซื้อเหรียญแบบนี้มาเก็บเอาไว้ไม่ใช่น้อยเลยเห็นไหมครับนี่นี่เป็นเหรียญพระเศียรตรงเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สองเลยนะครับเหรียญแรกจะเป็นเหรียญพระเศียรขวาง ขวางกว่า เนี่ยเหรียญแบบนี้หลายคนยังไม่รู้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้า แม่ค้าตามตลาดนัดบางคนขาย ปลาทอดหมูทอดปลาหมึกย่างหรือแม้แต่อาหารตามสั่งบางทีก็จะได้เงินสดมาแบบนี้แล้วหลายคนไม่รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีหาที่ขายที่ไหนที่จำหน่ายไม่ได้ ติดต่อครูโด่งมานะครับสตาร์ท ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญ นี่ครับผมสตาร์ทห้าร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญพระเศียรตรง ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด นี่ครับผม นี่ให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับผม อันนี้เหรียญปกตินะครับ เหรียญพระเศียรกลับปกติ แล้วอันนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรง นี่ครับผม เห็นเนาะ เห็นความแตกต่างของทั้งสองเหรียญนะครับ ใครที่มีหรือพระเศียรขวางมาสอบถามก็ได้นะครับ แต่ว่าราคาไม่สูงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงก็อย่างที่บอกนะครับ ห้าร้อยบาทก็แล้วแต่สภาพเหรียญ แต่ว่าถ้าเกิดออกมาเป็นน้ำทอง ออกสีม่วงๆเลยเนี่ย ราคาสูงอยู่นะครับ แปดร้อยบาทก็จะได้อยู่ นี่ครับผม แต่ถ้าเกิดใครมีแล้ว แล้วยังคิดว่า เอ้ย ยังไม่อยากขาย ยังไม่อยากจำหน่าย เราก็ไม่ว่าการเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ มันต้องยอมรับนะครับ อย่างหนึ่งเพื่อนๆพี่น้อง ปัจจุบันนี้ demand supply ของเกี่ยวกับเหรียญเนี่ย มันน้อยลง ความต้องการเหรียญมันน้อยลง เพราะนักสะสมหน้าใหม่ มือใหม่เนี่ย เข้ามาในวงการน้อย พ่อค้า แม่ค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อ มันน้อยลง พอมันน้อยลง กระแสมันก็เลยไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อน ไม่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สวรรคตใหม่ๆ โห ตอนนั้นนะครับ ร้านใหญ่ๆนี่รวยกันเป็นแถวเลย เหรียญปกตินี่ยังขายกันเหรียญหนึ่งห้าร้อยหกร้อยเลยอ่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกนะครับ เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ครูโด่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ รอจังหวะที่มันราคาสูงแล้วก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันเนาะ อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ